2477นะครับเพื่อนๆแบงค์บาทอักษรแดงนะครับ2477นะครับอ๋อตามรอยพับกลางนะครับแทบจะขาดแล้วนะครับตามรอยพับกลางที่เพื่อนๆเห็นนะคือแทบจะขาดแล้วนะครับ แบงค์นี้นะครับทั่วไปเขาก็จะบอกว่าเป็นแบงค์ได้อยู่นะครับได้อยู่ก็แปลว่าไม่ได้นะครับได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ก็คือแล้วมีนักสะสมนะครับกลุ่มวินเทจเขาจะยอมรับกันได้นะครับในราคานะครับ 3,000 บาทนะครับกรณีที่เกือบขาดแบบเนี้ย นักสะสมในกลุ่มวินเทจนะครับที่ชอบของแบบขาดขาดนะครับชอบแบบขาดขาดนะครับก็จะรับราคาได้ที่ 3,000 บาทนะครับส่วนนักสะสมนะครับที่นะครับรับแบบนี้ครับบอกว่าต้องใช้ต้องไม่ใช่ได้อยู่อันนี้คือแบบได้อยู่นะครับไอ้แบบนี้คือได้จริงนะครับได้จริงในลักษณะนี้ก็คือต้องนะครับนักสะสมบางท่านเนี่ยคือบอกว่า1ขอบต้องไม่ชำรุดนะครับ2ต้องไม่ขาดนะครับ อ๋อแล้วยุคนี้มีลายน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆสุดยอดมากๆเลยนะครับเพิ่งเห็นนะครับโอ้ใช่ครับใช่ยุคนี้นะครับมีลายน้ำแล้วอ่ะเป็นช้างสามเสียนนะครับอยู่ตรงกลมๆตรงเนี้ยตรงกลมตรงเนี้ยยุคนี้เริ่มมีลายน้ำกันแล้วนะครับ2477นะครับนี้เราอยู่ปี66ใช่ไหม ก็89ปีนะครับเพื่อนๆสำหรับแบงค์นี้ได้จริงแบงค์นี้ได้จริงก็คือว่านักสะสมยอมจ่ายที่นะครับนักสะสมนะครับยอมจ่ายที่ 6,000 บาทนะครับสำหรับแบงค์ที่แบงค์บาทอักษรแดง107นะครับแบงค์บาทอักษรแดง107แบบเนี้ย 6,000 บาทนี่คือขายได้จริงนะครับเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆนะครับที่อยากได้แบงค์นี่ครับว่าเอาวินเทจสักหน่อยนะครับขาดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับแบงค์107นี้นะครับก็ 3,000 นะครับสรุปนะครับแบงค์ได้อยู่นะครับได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะครับ 3,000 นะครับแล้วก็แบงค์ได้จริงๆนะครับตามสเปคนักสะสมนะครับ 6,000 บาทนะครับสนใจก็ทักกันเข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆสวยมากๆเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนจะซื้อ 3,000 หรือว่า 6,000 ก็ตามนะครับ